สวัสดีครับพบกับรายการ Center Level Game วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ กลับมาอยู่กับแมป The Hell in Heart ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรวะ อภิหารคบไฟยักษ์นะครับ
อ่านรถไฟยักษ์
ครับ นี่คือผู้ช่วยกูมินิพอยต์จาก Channel เจมสมบี้นะครับ
สปินไล่ลาว
<laughs> ลีโนตหนึ่งอ่ะลีโนตหนึ่งอ่ะลีโนตอุดมนะ เจมอ่านดิ
เอาอะไรวะกูต้องเปิดแล้วเหรอ
อ่านดิ อ่านดิ
อ่านแป๊บนึงหาก่อน
รอแบบของนี่เราปล้นหมดแล้วนะครับ นี่เราปล้นเองหมดเลย นี่ให้มาเลยสงสาร
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอากินพอแม่
ไปแล้วผู้ช่วยกู ไปแล้วเด็กติดแม่แล้วครับ
อย่ากู
<laughs>
ลีโนหนึ่งใช่ไหม
ลีโนหนึ่งไอ้นี่การกดการเล่นกัน แล้วก็ลีโนหนึ่ง ลีโนหนึ่งโนตอุดมนะครับ ดูของก่อน
สรุปผมให้ผมอ่านกฎการเล่นไหม
อ่านดีสั้น
แป๊บนึงแป๊บนึง ลำบากอีก ก็เขาบอกว่าอะไรเนี่ย กติกา ข้อ1ห้ามขุดห้ามทำลายสิ่งของต่างๆสามารถทำได้เฉพาะ ทรายและกรวดเท่านั้น ห้ามโกงบินไปบินมาต้องเล่นอย่างตั้งใจจริง ข้อ3อนุญาตให้ยกเพื่อนๆมาเล่นด้วยได้แต่เป็นคนเกิน3คนเพราะของอ่านไม่พอ ข้อ4ไม่อนุญาตให้สร้างของต่างๆแต่สามารถอะไรวะ คาบอ๋อไม่เขียนว่าแคบ
ครับคำเอาว่าครับ
เขียนว่าแคบ
ครับ ช่างหัวมันแล้วกัน
ต้องใช้จินตนาการในการแก้ไข
<laughs>
สามารถคราฟได้แค่ที่ขุดจอบได้อย่างละ1ชิ้น ห้ามใช้เพชรเป็นตัวแตะเขาบอกห้ามใช้เพชรเป็นตัวสร้างไอ้ที่ขุดกระจอบเนี่ย
กูใช้ไดมอนด์เว้ย
ไม่อนุญาตให้ทำลาย spawn monster แต่อนุญาตให้ทำลาย spawn Herobrine ได้ ไม่ต้องกลัวหลงเรามีฟักทองนำทางท่าน ขอบคุณแม่เอาฟักทอง
โอ้
แม่เอาฟักทองนำทางสุดยอดอะ
แหลก แหลกนิดหน่อย แหลกนิดหน่อย ทำไมกูแหลกวะเนี่ย กูแหลกอ่ะ
กับเพื่อนเพื่อน
อะไร ปรับให้แบบ มองเห็นใกล้ๆดีไหมเนี่ย อันนี้ ปรับต้องปรับอย่างนี้สิ
สปินไล่ลาวไล่ลาวไล่ลาว
จะแหลก โอเค เราจะ อันนี้ดีกว่า ไม่แหลก โอ้ โอ้ ตาม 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 สักครู่ครับ สักครู่ สักครู่นะครับ สักครู่ ครับ กลับมากันแล้วครับ หลังจาก ช่างของมันแล้วกันละ นี่คือบ้านทรายทองนะครับ บ้าน
นี่บ้านแบบ
ทรายทอง ไดมอนด์นะครับ ไอรอนด้วย
นี่อันนี้ไม่น่าจะใช่ว่านนะ
ไปช่างหัวมาละ โอเคครับ เราไปตามแมปเขาดีกว่า หิวละ กินกินกิน กินเสร็จ ปาเซน่าเพื่อน นี่บอลนะครับ เอาเรือไปอย่างเดียวพอ
อะไรเนี่ย ขอทานไหม
เอาไป2อันนะเพื่อความมั่นใจในชีวิตโชคดีมีน้ำแข็งนะครับ
เอาทิ้งเรือทำไมเนี่ย
หินเหล็กไฟหินเหล็กไฟโอเค
ผมขับให้
อ๋อช่วงนี้หน้าหนาวอะมีน้ำแข็งเลยไม่อยากขับ
อันนี้เลยเนี่ย
เราประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ทุกคนต้องขอบคุณไอโนตครับแม่งอุตส่าห์รายงานสดจากเชียงรายเลย
<laughs> เอ้ย ไปเชียงรายนะครับไปแอวเชียงรายฮะ เจม
แป๊บนึงนะ
โอ้ยเจม อุ้ยแสบหูเจมเอ้ย เขาเด็กติดพ่อนะช่างหัวเขานะครับ นี่คือ spawner ต่างๆของ monster ใน map นะครับ ซึ่งคนสร้างนี้วางแกล้งเราไว้นะครับ แบบนี้เขาไม่เดินตาม ขี่เรือตามฟักทองครับหรือตามฟักทองไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเจอเอง ไอ้แม่งตีไม่ถึง ครับโอ้ดูโอ้สงสัยมันแบบเหมือนจะอยากให้เราเล่นตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่า skeleton แน่นอนครับเป็นแบบเขาลงม็อบเสกไว้นะครับเขาเลยเห็นเป็นรูปหมู นี่คือแท่นเรียก Herobrine นะครับ ถ้าคนที่ลง plugin ไว้อะไรเงี้ยเจอแน่นอนครับ อยู่นี่เลย นี่คือคนสร้าง map เขาระเบิดหลุมไว้เล่นนะครับ บุ้มเลยบุ้มเลย
กลับมาแล้วครับ
กลับมาทำไม
ไอ้นี่อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวกูถึงว่องกัญชาละ ขี่เรือมาเซ
ผมอยู่หน้าอาเบอยู่เลย
<laughs> รู้สึกว่าเปลี่ยนโปรแกรม อัดแล้วแบบโอ้ลื่นหล่อลื่นและหล่ออื้นสะตื้นสะอื้นตีนนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือแตกเรือแตกเรือแตกเอายังไม่แตก
แต้มแต้มแต้มเอ้ยบึ้มบึ้มบึ้ม
ไปเจอ
บึ้มแล้ว
creeper
ถึงบอมกัญชาเปล่าเรือบึ้ม ลี Note 2อ่ะเดี๋ยวรอไอหมาผู้ช่วยกัน
เออรีบ
ทีพี
เอ้ยไม่ต้อง TP ไม่ต้อง TP เดี๋ยวแหลก
คอมมึงสุดยอด
เดี๋ยวนี่
วิธีทางลับนะครับ เราไปบอกก่อน ห้ามลืมเด็ดขาดครับเขาสามารถแบบเก็บ แบบเอาเนี่ยครับ เอาทองเนี่ยไปแลกได้ครับ ไปแลกเป็นแบบเหมือนถ้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหญ่จะมีแบบพวกเงินในเกมครับเราสามารถเอามาแลกในนี้ได้นะครับ
ไอ้ Note ผมลงวะ แป๊บนึง
ขี่เรือตังมาสิครับโอ้
อยู่นั่นเจอทาง
อาเบะเจมไหน
โอ้ไม่ใช่อาเบะ
อาเบะเจมอยู่ไหน
ไม่ใช่อาเบะ
จะไปแอบใต้น้ำแล้วสไปเจคุณเจมคุงนะครับเจมคุงหรือขำกิ้งลิงกับหมาจาก channel เจมซอมบี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แม่งกะจะเอาตอนกะเอามิดีพอยต์เสือกไปตั้งเดียวซอมบี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรของแม่ง ซุ่มจมนั่นไง เดินอยู่ใต้น้ำมันแหละ
เอ๊ะ <laughs> ยิงแม่งเลย
ยิงเอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน เรือแตกแล้วเรือแตกแล้ว
ฟัดกันไปนะ เรือแตกไม่แคร์มีเรือสำรอง
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ไหนวะเฮ้ยเอาไป เฮ้ยนักสู้กันเลย
ไปกันเว้ย ไป หนีก่อนพี่ยอดดี
เอ๊ะพอพอ โอเคพอพอ พอพอ <laughs> พอแล้ว
ละ ตอนผมเล่นตอนผมรีวิวอะผมแบกเตียงมาเลยเอ้ย
<laughs> ไปไปแล้ว นี่คือเราเดินบนน้ำนะครับ ดูดีจะเท้าติดน้ำหน่อยนะครับ แล้วคุณเจมส์เช้าอ่ะสัตว์มืดแล้วไม่ชอบ ทำ เซต หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนรู้สึกว่าจะประมาณนี้ใช่ละ
มันมีแค่หมื่นไม่ใช่มันเป็นแสนเลย
ถ้าแสนจะตอนเช้าไงถ้าหมื่นตอนกลางคืนอ่ะ รู้สึกว่า spawn monster ช่างหัวมันแล้วครับ
เอ้ยอ๋อตกหลุมโอกาสแป๊บนึง
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
ตกหลุมแหลก
อ๋อเขาตกหลุมแรกแล้วครับตกหลุมรัก
หลุมแหลกหลักเหมือนกันไหม เฮ้ยโนนเปลี่ยน
อ่า
game mode ดิ
เฮ้ย
ตกหลุมแหลก
game mode มินิ พอยหนึ่งปาดมีหมาเฮ้ยแมวนี่หว่า
คืน game mode ด้วย
เฮ้ยเอ้ยมาต่อยกูดีกว่าสัตว์เอ้ย <laughs> เอ้ย
เฮ้ยนี่ผมต้องเจอ
ว้า
creeper
game mode มินิพอย
เป็นไง เอาเฮ้ยผมขึ้นจากหลุมไม่ได้
skeleton ไป รู้สึกนี่คืออะไรครับเนี่ย เอ้ยมันคืออะไรมันคือนอก map ของเฮลวินฮาร์หรือเปล่าสกายสกาย
ไหน
เอ้ยเอ้ยเครื่องเป็นอะไรวะเนี่ยเจม
อะไร
โอเคนึกว่าหลุดนะรู้สึกว่าเครื่องจะมันจะแปลกๆนะครับ
เอาไอ้โน้ตแม่งฉกของหมดเลย
โอเคอะโอเค
น่ารักมากเพื่อน
ครับเราเอาเกมออกมันก็ให้เราไปตรงนี้นะครับ game mode ล็อกเกอร์ศูนย์แล้วก็ให้ขึ้นไปแวบแวบ
ดูมัน
เราคนอัดเราต้องคนนำนะครับแล้วก็ดับไฟหมดดับไฟดับไฟดับไฟ
ตะกล้องอยู่ข้างหลังใช่ไหม
แต่กล้องอยู่ข้างหน้าแต่กล้องชาวล็อกนะครับกูไม่ญี่ปุ่นเหมือนมึงหรอก
เกาหลี
ต้องดับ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 ให้หมดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะครับ
เออรีบๆดับด้วย ขอบใจขึ้นมาไม่ต้องทำอะไร
ไอ้ เชี่ยแม่งลงไปแล้ว เฮ้ยมึงเจอลูกขนูกู
อะไรไม่รู้ลงก่อนไอ้นี่
แต้มแต้มเฮ้ยกูตากล้องกูต้องลงไอ้สัสเจม
ผมขาดอาจจะหายใจตายนี่ก็
ก็ปิด <laughs> แม่งเปิดได้ เขารู้เอ้ยเอ้ยใครตีกู
ใครตี
เอ้ยเอ้ยไปทางโน้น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 พยายามอย่าวิ่งนะเดี๋ยวมันเหนื่อยอะกูยึดอาหารหมดแล้วเนี่ย
คิดไปเอง
อ่ะแบบนี้มักเทพครับเชิญเชิญครับผมเป็นตากล้องผมอยู่ด้านหลังครับ
เขียนก่อน ฝากของเลย
ฝากโยนมาครับโยนมา เอาไปเจียนายเป็นตังค์ทั้งหมดเลย
ถ้าไม่คืนมีเคลียร์
ไม่คืนกูทีพีมึงตก <laughs> เอามึงเอาดินโอ้เอาทานเอาขอทานมันด้วยสัตว์
แบบ อะไร
เฮ้ยมึงโยนมาเลยดิ
สืบทอดมรดกเว้ย
โหยกูโยนทิ้งให้หมดเลย ชุดอะชุดไม่ต้องอะชุดใส่สวยดิ
เอาเลยเออเกือบลืม
เฮ้ยชุดสวยต้อง ชุดสวยดี
เอาแม่งคืนผมหมดเลย
เอามา
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ ไปชิว
เอ้ยเอาอีนี่
เย้
เอ้
TP มินิพอยต์ล็อกเกอร์นะครับ เขารู้สึกว่าเขาจะมาแล้ว
อันนี้ ดูอาจารย์อุ้ย
นี่คืออาจารย์ครับ
อุ้ย
อุ้ยอาจารย์มาเองนะเนี่ย ผม
ไหวอาจารย์ซะ
โอ้ยแม่งคนนับถือ
ตอนผมรีวิว
TP มินิ
ผม แบกเตียงไว้ด้วย
โคชัวล็อกเกอร์
ผม โคตรเกลียด
แล้วก็เราก็ต้องออกครับเพราะเขาแหลก ไอพีก็เราเล่นชั่วคราวครับ
ชาวล็อกไม่รู้หรอก
อุ้ยเจมรู้ไหมหันมาสิ
เฮ้ยเอาโดดเข้าลาวาเองเลย
นี่ยิงแม่ง TP มินิพอย ล็อกเกอร์ต้องออกอีกแล้วเพราะเขาแหลกเจม
เอ้า
ไอ้ใส่ควายเอ้ย
พุ่งเหลาลงลาวา
ควาย ผู้ช่วยกู โอ้ยเหี้ย ไปครับเราก็ต้องออกเข้าใหม่เช่นเคยเพราะเขา
อยู่ไหนเนี่ย
เจมโดดไปแบบดีๆนะเว้ย
ฮึบ
เจมอย่าเพิ่ง
สไตล์นี้
เอ้ยใส่แม่งนี่ตายโดยบายล็อกเกอร์นะครับ
เอาลายแม่งจริงเกรียน
ทำไมล่ะ เฮ้ย
ทีทีดิ
TP มินิพอย แป๊บเจมอย่าเพิ่งโหลดเราขอนิดหน่อยฮะกันหมาตายนะครับ
อะไร ดูมันพูด
แล้วก็วางนี่แล้วก็ ทาเอ้ยอย่าดันดิอย่าตาย
เนี่ย เอ๊ะเกียนพอกับผมอะแบกเตียงมาด้วยเนี่ย
ทำเซต เหนือ10ว่าพันเมอโอเคนอนแล้วออก แล้วก็ นอนออกโอเคแล้วไป
ชุบ
เอ้ย
สุดวิสัยสุดวิสัย
ครับของกูไม่อยากตายนะไอ้กูไปเองหรอกฝากของมึงเอาวะ
ผมไปเอง ผมตายคราวนี้นะ
บายล็อกเกอร์บายล็อกเกอร์เจมาฝากของหน่อย
โยนมาโยนมา
เดี๋ยวกูค่อยปล้นมึงตอนหลังก็ได้ โอเคอะ มันมีโคตรเยอะเลย
ชุดสวย
เอ้ยเด้งอะไรวะ อย่างแรกเราต้องมาตรงนี้ก่อนครับ เพราะ
ไม่เอาชุด
รู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่
อะไรของมันวะเนี่ย
รู้สึกว่า มีหีบสมบัติปะ ถ้าจำไม่ผิด
คิดไปเอง
เฮ้ย
บ้า